มีลูกค้าถามว่า
อ๋อจะมาติดแก๊สรถ Isuzu Trooper คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยเห็นมันเป็นรถSUV ขนาดใหญ่ มันก็จะเป็น sizing เดียวกับไอ้พวก Prado อะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ V6 3002 นะครับ ก็มีขายอยู่ในช่วง 9 ยุค 90 กว่าถึง 2,000 เนี่ยเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ 2 gen นะครับ หน้าตาก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเข้าหน้าตาทรงก็แบบเหมือนพวกปาเจโร่อะไรแบบเนี้ยนะ ในกลุ่มเดียวกันพราโดปาเจโร่อะไรในยุคนั้นนะครับ เป็นรถ sizing เดียวกันไซส์ใหญ่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ช่างก็เคยติดมาหมดแล้วตั้งแต่ gen 1 gen 2 gen 1จะเป็นหัวฉีดแบบ half group นะครับ การฉีดเชื้อเพลิงก็จะ แบบ น่าจะเป็น half group นี่แหละ ก็เลยจะฉีดเชื้อเพลิงคนละแบบกับตัว gen ที่ 2 gen ที่ 2 จะเป็นแบบ sequential นะครับ เป็นแบบ coil on plug นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรจะเป็น gen ไหนช่างก็รับมือได้หมดว่าติดมาหมดแล้วนะครับ จะอ่านด้วยเทคนิคการอ่านตัวนู้นตัวนี้ยังไง <coughs> ประมาณนั้น
แล้วลูกค้าถามว่าไงบ้างนะ
อ๋อพอดีลูกค้าเขาถามว่าติดราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่6สูบอยู่ประมาณ30,000กว่าบาท แล้วแต่ว่าหน้างานถังต้องทำแบบไหน พอดีคุณลูกค้าก็อยากได้ถังอยู่ใต้ท้องก็เลยช่างก็จะไปเปลี่ยนเรื่องเขาก็จะไปย้ายถังน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตีถังใหม่ใส่ปั๊มใหม่ๆย้ายท่อใหม่แล้วส่วนตรงพอพื้นที่ว่างเราก็สามารถจะใส่ถังลงไปในนั้นได้ เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีจะเป็นแคปซูลเอาเป็นโดนัทอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูหน้างานอีกที ว่าพื้นที่มัน area มัน match มันเหมาะกับลักษณะถังแบบไหนนะครับ ใส่แล้วสวยก็แบบนั้น ส่วน sizing ก็เดี๋ยววัดเอาว่าต้องการแบบไหนรถลูกค้ายกไม่ยกยังไงอย่าอะไรที่มันเตี้ยเกินไปมันก็ไม่ดี เดี๋ยวก็จะหาความเหมาะสมหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วช่างเคยติดไหมคะรุ่นนี้
เคยติดมาหมดแล้วทุกรุ่นนะครับ รูปแบบ
แล้วคนติดแล้วเขามีประสบการณ์ว่าไงบ้างคะ
ก็ติดแล้วถ้าทำถูกต้องก็ใช้ดีใช้ยาวนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะรถมันมีหลาย gen ผมติดตั้งแต่สมัยยังเป็นมิกเซอร์เลย ยังมีมิกเซอร์ยังไม่เป็นระบบหัวฉีดเลย แล้วก็ไล่เก็บข้อมูลมาทำมาปรับแต่งมาปัญหาที่เจอแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขจนเราก็มีโน้ตฮาวที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องรับมือกับเขายังไงทำแบบไหนแล้วดี
ตอนแรกเนี่ย
นะครับมันเป็นประสบการณ์ครับ
ที่ติดเนี่ยที่ปวดหัวคือเกิดจากอะไรคะ
รถสมัยก่อนแล้วจะมีพวก backfire นะครับ ติดเสร็จจูนแล้วมันไม่นิ่งว่าเบาแล้วดับฉีดไม่พอดีอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นโนว์ฮาวแรก ๆ ที่คนยังไม่เข้าใจระบบการทำงานของหัวฉีดอย่างลึกซึ้งนะครับ ทุกคนก็ต้องไปฝึกฝนหาข้อมูลหาประสบการณ์ตรงกันเอาเองนะครับ ของแล้วยัดลงไปในรถมันก็ยัดกันได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่ายัดไปแล้วนะมันใส่ยังไง set up ยังไง ปรับจูนยังไงบางคนเจาะหัวฉีดยังไม่รู้เลยว่าเจาะหัวฉีดผิดเล็กเกินไปใหญ่เกินไป นะครับรถมันไม่ match มันไม่ match พอมันไม่ match ปั๊บจูนมันก็ไม่ลง ยิ่งทำเป็นแต่ auto tune เนี่ยยิ่งไม่ลงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ต้องดูว่ารถรุ่นนั้นเนี่ยมันต้องการการฉีดเชื้อเพลิงลักษณะไหน ฉีดใกล้ฉีดไกลยังไงแต่สำหรับผมมาฉีดใกล้ฉีดไกลมันไม่ได้มีผลเท่ากับการที่คุณเซ็ตรูหัวฉีดได้ถูกเบอร์ ถูกรูแล้วจูนได้ถูกต้องนะครับ มันก็ต้องอ่านทุกๆสิ่งอย่างที่เราจะมีมอนิเตอร์อ่านได้ เพื่อจะได้มองภาพรวมทั้งหมดได้มาก พอมองภาพรวมทั้งหมดออกภาพปุ๊บคุณก็จะแก้ปัญหาได้ เช่นคุณรู้ว่าส่วนผสมมันไม่พอดีรู้ได้ยังไง ก็คุณดูได้จากค่าการฉีดดูได้จากการตอบสนองออกซิเจนเซนเซอร์แล้วรู้ได้ไงว่าตอนนี้เชื้อเพลิงมันผิดถูกคุณวัดท่อไอเสียได้ คุณสามารถอ่านจาก map ได้อ่านจาก Airflow ได้ถ้ากรณีนี้เครื่องมือมันสามารถอ่านได้นะครับวันนี้ก็คือช่างก็ต้องไปเรียนพื้นฐานระบบ ECU รถยนต์ที่มันถูกต้องว่าตอนนี้รุ่นนี้เขาทำงานยังไง แล้วเราก็เก็บ Data ไว้รถรุ่นนี้เดินเบา 1.7 กรัม per sec รุ่นนี้เดินเบา 2 รุ่นนี้เดินเบา 2.5 รุ่นนี้เดินเบา 3 เราก็จะได้รู้ว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีพฤติกรรมอากาศเข้าเครื่องเท่าไหร่กินยังไงมีอะไรกันเราก็ได้รู้พอมันผิดปกติจากอะไรเราจะได้ไล่หา ปัญหาต่างๆได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นการวิเคราะห์เนาะก็แล้วแต่คุณช่างแต่ละท่านก็ต้อง ไป ศึกษาหาประสบการณ์ในการวิเคราะห์ปัญหาในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาต่อไป การแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์ด้วยนะหาไม่เจอก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อย นะครับ
โอเค
จ้ะ
ก็สำหรับใครที่ใช้รถ SUV
ได้หมดครับจะเป็นพราโดจะ7
ใหญ่บึ้ม
4สูบ8 6สูบ8สูบมาได้หมดเลยนะ
Land Rover
แลนด์โรเวอร์ก็ได้ไม่ได้มีปัญหา4สูบ4สูบ6สูบ8สูบได้หมดไม่ได้มีปัญหา
ใครที่อยาก save cost แล้วก็สบายใจด้วยวิ่งเหมือนน้ำมันด้วยก็ช่างเสริฐ
ก็ ใช่ครับที่นี่ก็วิ่งได้วิ่งกันได้เหมือนน้ำมันครับจะเป็นกล่องตัวไหนเก่ากลางใหม่ได้หมดนะครับแล้วช่างดูให้ถ้ามันอุปกรณ์มันไม่มีมันหมดอายุเรา renovate แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ไปแต่ถ้าของเก่ามันยังพอใช้ได้ ก็เดี๋ยวดูให้นะครับว่าต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับไปว่ากันไป นะโอเค
ขอบคุณค่ะ ก็ไว้วางใจ ช่างเสริฐ 0894599195
ครับ
ติดแก๊สกับ
ติดแก๊สเดี๋ยวช่างเสริฐวิ่งเหมือนน้ำมันครับ